คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับด้านหลังผมคือแม่น้ำโขงและก็ประเทศลาวที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยและก็ลาวแต่วันนี้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ สิบเอ็ด โมงแล้วนะครับฝุ่นควันที่แม่ที่เชียงแสนยังวิกฤตครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศในตอนนี้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดนะครับคุณผู้ชมที่ผมถ่ายเมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงครับ จะเห็นได้ว่าตัวเมืองเชียงแสน ฝั่งตรงข้ามนะครับคือประเทศลาวคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเพลงอยู่ตอนนี้แม่น้ำโขงแทบจะมองไม่เห็นนะครับปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันนะครับ ผู้คนยังคงออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าฝุ่นวันนี้อาจจะวิกฤตกว่าหลายๆวันนะครับที่เชียงแสนนะครับไม่มีจุดวัดค่าคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษนะครับแต่ที่แม่สายใกล้ๆกันห่างประมาณสามสิบกิโลเมตรเป็นจุดที่ วัดใกล้มากที่สุดค่าฝุ่นวันนี้สูงมากกว่าเกือบ ห้าร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากทีเดียว แต่ว่าที่นี่แม้จะไม่มีเครื่องวัดแต่ท้องฟ้านะครับคุณผู้ชม เป็นสีส้มและแทบจะมองไม่เห็นเรือหรือว่าภูเขาซึ่งปกติจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนที่หน้าเมืองเชียงแสนนี่เป็นวิกฤตฝุ่นของพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็วิกฤตฝุ่นที่เชียงรายอีกวันหนึ่งครับ